สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชมเนาะ ความสวยงามยังรอคุณอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชม อยู่ที่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้อากาศหนาวนะท่านผู้ชม ที่ปราสาทภูมิโปนเนาะ คนก็มายืนตากแดดกันนะท่านผู้ชม เพราะอากาศหนาวมากๆนะท่านผู้ชม อากาศเย็นมาก อากาศหนาวมากนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับเช้านี้นะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้คนก็มาเดินเล่นที่นี่กันนะท่านผู้ชม เพราะอากาศหนาวนะท่านผู้ชมเนาะก็มา พากันมาเดินเล่นกันที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ ความสวยงามความอลังการยังรอคุณอยู่ที่นี่ที่ปราสาทภูมิโปนนะท่านผู้ชม กับเช้านี้ที่ปราสาทภูมิโปน กับบรรยากาศหนาวๆแบบนี้ ความสวยงามยังรอให้คุณมาพิสูจน์กันที่นี่ ที่ปราสาทภูมิโปน ท้องฟ้าก็สีสวยสวยนะท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้เนาะ ความสวยงามยังรอคุณอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชม รอให้คุณมาพิสูจน์กันที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ กับบรรยากาศเย็นๆบรรยากาศหนาวๆแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้เนาะ มาพร้อมกับบรรยากาศหนาวๆนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองกันเลยดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้หนาวเย็นจับใจดีจริงๆเลย จุดธูปถวายน้ำแดงแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือธูปของแอดมินที่จุดธูปขอพรกับ แม่ตะเคียนนะท่านผู้ชม รวมทั้งวันนี้ก็น้ำแดงมาให้กินนะท่านผู้ชมเนาะ แล้วเราก็จะเข้าไปขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองนะท่านผู้ชม ก็ขอให้แม่ตะเคียนทองเนาะ ช่วยดลบันดาลเปิดโชคเปิดลาภให้เราเห็นด้วยก็แล้วกันนะ เรามาขอตัวเลขกับแม่ตะเคียนทองดีกว่านะท่านผู้ชม ขอ3ตัวตรงๆเลยนะแม่เนาะ เพราะ2ตัวมันก็ได้น้อยไปเนาะ พอ3ตัวเลยคนจะได้มีเงินใช้นะแม่เนาะ เดี๋ยวมาดูตัวเลขกันนะท่านผู้ชม สาธุแม่ตะเคียนทองช่วยเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกเห็นด้วยนะแม่เนาะ ขอ3ตัวตรงๆเลยนะแม่เนาะงวดนี้ ขอให้เห็นขอให้ถูกขอให้ปังนะแม่เนาะ เดี๋ยวมาดูนะท่านผู้ชมจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม สาธุแม่ตะเคียนทอง เห็นตัวเลขชัดเจนแล้วนะแม่เนาะ เอาให้โด่งดังไปเลยนะแม่เนาะ งวดที่แล้วช่องของเราก็ให้ถูกนะท่านผู้ชมเนาะ7007นะท่านผู้ชม สำหรับใครที่ เป็น FC ของแอดมินก็จะเห็นนะท่านผู้ชมเนาะว่าช่องของเราให้ถูกจริงๆไม่ได้โม้นะท่านผู้ชม ส่วนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงซึ่งเป็นช่องของแอดมินก็ถูกทั้งบนทั้งล่างนะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนช่องคนส่องเลขก็ถูกเลข70นะท่านผู้ชม ตรงๆเลยนะท่านผู้ชมนะงวดที่แล้วสำหรับใครที่ได้ดูนะท่านผู้ชม ขอ3ตัวตรงๆเลยนะแม่เนาะช่วยปรากฏตัวเลขให้เห็นด้วยนะครับ เห็นตัวไหนเห็นตัวอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม สาธุแม่ขอให้ปรากฏตัวเลขให้เห็นชัดเจนด้วยนะแม่เนาะ ก็โดนบันดาลเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกเห็นตัวเลขด้วยนะแม่เนาะ ค่อยๆส่องไปด้วยกันนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นกันบ้างไหมท่านผู้ชมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยเนาะ ถ้าตรงจุดนี้ไม่เห็นเราก็จะเลื่อนลงมาอีกจุดหนึ่งนะท่านผู้ชม พอเห็นตัวเลขชัดเจนแล้วนะแม่เนาะ ไว้เขียนให้ด้วยเนาะ3ตัวตรงๆเด้อแม่เด้อ เมื่อที่แล้วช่องเราก็ถูกนะท่านผู้ชมเต็มๆเลยนะท่านผู้ชมนะสำหรับใครที่ เป็นแฟนคลับของแอดมินเนาะเป็น FC ของแอดมินก็จะได้เห็นตัวเลขก็จะถูกเลขกันไปกับแอดมินนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันนะท่านผู้ชมเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ว่าเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชม ตัวเลขขึ้นอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ดูซิว่าเห็นตัวไหนท่านผู้ชม รู้สึกว่าเสี้ยนปักมือนะท่านผู้ชม เสี้ยนปักนิ้วแอดมินนะท่านผู้ชม ขอ3ตัวตรงๆเด้อแม่เด้อมองไปเห็นเลข5เลข2นะท่านผู้ชม อันนี้เลข2อันนี้เลข5นะท่านผู้ชมเนาะ ตัวนี้เลขอะไรท่านผู้ชม มัน3ไหมท่านผู้ชม เห็นตัวไหนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมนะเห็นเหมือนกันไหม เดี๋ยวขอดูด้วยตาเปล่าก่อนนะท่านผู้ชม เห็นเลข2เลข5นะท่านผู้ชมเนาะ2 5ตัวเลขอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมเนี่ย มือเต็มไปด้วยแป้งเลยนะท่านผู้ชม มือแอดมินเต็มไปด้วยแป้งเลยทีเดียว เห็นตัวไหนท่านผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ เห็นเหมือนกันหรือเปล่าท่านผู้ชม325นะท่านผู้ชมเนาะที่แอดมินมองเห็นเนาะ325หรือ825นะท่านผู้ชม มัน3มัน8นะท่านผู้ชมเนาะ325หรือ825นะท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหม อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชม325นะท่านผู้ชมเนาะ32 23 25 52 35 53นะท่านผู้ชม หรือจะเป็น825ก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะ82 28 25 52 85 58นะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมท่านผู้ชม แอดมินมองด้วยตาเปล่านะท่านผู้ชมเนาะ เห็นตัวเลขเป็น325หรือจะเป็น825นะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขก้ำกึ่งนะท่านผู้ชมเนาะ82 28 25 52 85 53นะท่านผู้ชม หรือจะเป็น32 23 25 52 35 53ก็ได้เช่นเดียวกันนะท่านผู้ชมเนาะ คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรทางช่องคนส่องเลขนะท่านผู้ชม ดีใจด้วยนะท่านผู้ชมเนาะที่งวดที่แล้วแอดมินให้ตัวเลขถูกเนาะใครที่เป็น FC ของ ช่องคนส่องเลขกับช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงก็คงจะถูกหวยกันเยอะแยะเลยนะท่านผู้ชมเนาะ ว่าช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเราให้ถูกทั้งบนทั้งล่างนะท่านผู้ชม ส่วนช่อง คนส่องเลขเราก็ให้ถูก7007นะท่านผู้ชมเนาะเต็มเต็มนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเราก็ให้ถูก3003 7007นะท่านผู้ชม ก็ให้ถูกนะท่านผู้ชมเนาะทั้งสองช่องของแอดมินเลยทีเดียว ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามที่มีให้ ทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงรวมทั้งช่องคนส่องเลขนะครับสำหรับช่องของแอดมินทั้งสองช่อง ก็ให้ตัวเลขถูกทั้งสองช่องเลยนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่องคนส่องเลข สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่า สวัสดีครับ